สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการลงพื้นที่ไปให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ จะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามประเมินผลการพัฒนา ช่วยเหลือประชาชน และเดินทางไปตรวจศูนย์การเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาการสนับสนุนกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ และโครงการเกษตรผสมผสาน ณ ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคนะคะ เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้งซ้ำซาก ณ บ้านดอนแดง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ ในการดูแลตนเองให้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัดหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ค่ะ และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก แค่เพียงเท่านี้ตัวเราคนรอบข้างและครอบครัวก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ